คลิปนี้นะคะฝนก็จะพามารู้จักกับวิธีการเลือกสุนัขตัวใหม่เข้าบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่มีนิสัยดีนะคะ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงเนี่ยเราจะเลือกยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับฝนที่ช่อง Smile Dog Home อีกแล้วเช่นเคยนะคะ จะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับวิธีการเลือกสุนัขตัวใหม่เข้าบ้านนะคะสำหรับมือใหม่หรือว่าสำหรับใครนะคะที่อยากจะเลี้ยงสุนัขเพิ่มนะคะ ตัวไหนเนี่ยที่เหมาะกับเราจริงๆนะคะ เดี๋ยวก็จะพามารู้จักวิธีไปพร้อมๆกันเลยค่ะในคลิปนี้นะคะฝนจะไม่พูดถึงสายพันธุ์นะคะ การเลือกสายพันธุ์เนี่ยฝนเคยทำคลิปไปแล้วว่าจะเลี้ยงน้องหมาสายพันธุ์อะไรดีนะคะ สามารถไปดูกันได้นะคะ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะที่แบบว่าได้สายพันธุ์แล้วนะคะ ก็คือจะเลือกตัวไหนดีนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่ฝนคิดว่าการที่เราจะเลี้ยงน้องหมาตัวหนึ่งอะทุกคนมันแบบเขาจะอยู่กับเราเนี่ยไปตลอดชีวิตของเขาเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกน้องหมาที่ดีและนิสัยดีแล้วก็ถูกจริตกับครอบครัวเรานะคะ มันก็จะ happy ตลอดรอดฝั่งแน่นอนเนาะ ปัญหาที่ฝนเจอบ่อยๆเลยนะไม่ตรงปกนั่นเองค่ะทุกคนสมมุติว่าไปซื้อพิทบูอ่าตอนเด็กเหมือนพิทบูเลยจ้าโตขึ้นมานะคะ กลายพันธุ์เป็นกลายเป็นหมาไทยธรรมดาก็มีนะคะ ทุกคนเออมันก็มีเหตุการณ์นี้เยอะเหมือนกันนะอันนี้ถ้าเราไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรเราอาจจะได้ตัวที่ดื้อมากๆนิสัยไม่ดีก้าวร้าวอะไรแบบนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็จะแก้ยากถ้าเราเลี้ยงไม่เป็นด้วยนะคะ มันก็จะบานไปกันใหญ่เลยนะคะ อาจจะไปเลือกได้ตัวที่แบบสารพัดโรคมาเลยจ้าก็รักษากันไปนะคะ ทุกคนก็รู้นะว่าการรักษาน้องหมานะคะ คิดดูว่าเราจะหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญเหมือนกันฝนจะแนะนำว่าให้ไปซื้อที่ฟาร์มนะคะ เพราะว่า breeder ที่ดีเนี่ยเขาก็จะเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีนะคะ เขาจะไม่เลือกตัวที่มันไม่ดีมาผสมนึกออกไหมมันก็เสียชื่อเขานะคะ ก็น้องหมาเหล่านั้นเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลที่ดีนะคะ แล้วก็มีใบรับรองรับรองอะไรนะคะ เรื่องโรคเรื่องสายพันธุ์ทุกคนรู้ไหมคะว่าบางฟาร์มเนี่ยแทบจะไม่ให้เราเนี่ยเข้าไปจับน้องหมาเลยด้วยซ้ำนะคะ น้องหมาตัวเล็กนะคะ ที่ยังไม่วัคซีนครบเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงนะคะ ในการที่เราจะนำเชื้อโรคไปให้เขานั่นเองค่ะ ถ้าสมมติทุกคนไปซื้อที่ที่เขาใส่กรงเอาไว้ขายเนี่ยไม่รู้ว่าก่อนที่จะถึงมือเรานะคะ ไม่รู้ว่าใครจับมาบ้างแล้วน้องเนี่ยได้เจอเชื้อโรคอะไรมาบ้างหรือเปล่าอาจจะยังไม่แสดงอาการอะไรอย่างนี้นะคะฝนจะบอกว่าเออไปเลือกที่ฟาร์มนะคะ มันก็จะ ดีกว่านะคะ ก็ควรจะเลือกฟาร์มที่น่าเชื่อถือนะคะอันนี้ฝนจะไม่เจาะจงนะว่าเป็นฟาร์มไหนไปดูสถานที่จริงว่าเป็นยังไงมีอาหารมาให้มีใบวัคซีนมีอะไรคือค่อนข้างครบและปลอดภัยนะคะ จะไม่เจอเรื่องไม่ตรงปกเลยนะ ถ้าเราได้ไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรแบบนี้นะคะ อามาอีก step หนึ่งสมมุติเราได้ฟาร์มแล้วอ่ะเราก็จะไปดูว่าเอ้ยตัวไหนดีนะคะ จะไปเลือกตัวไหนดีนะคะ น้องหมาหลากหลายมากเลยนะคะผมจะขอแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ แบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ ในน้องหมาใน สี่ ห้า หก ตัวนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบหลาย ๆ ตัวที่นิสัยแตกต่างกันไปเนาะในกลุ่มแรกนะคะฝนขอเป็นกลุ่มที่พลังงานน้อยแล้วกันเนาะคือไม่ค่อยเล่นฉันหลบมุมอย่างเดียวนะคะ อาจจะโดนเพื่อนแกล้งด้วย น้องหมากลุ่มนี้นะมีเกณฑ์ที่กลัวที่ตกใจได้ในอนาคตนะคะ ส่วนของกลุ่มที่สองนะคะอ่ะตัวไหนน่ะที่มันวิ่งเข้าหาเราเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยตัวนี้หรือเปล่าที่อยากมาอยู่กับเรานะคะกระดิกหางเลยเออชอบแกล้งเพื่อนด้วยเห่าโวยวายคือแบบดูแสบดูซ่าที่สุดในนี้เลยเนี่ยเออบางคนอาจจะเลือกตัวนี้มานะคะกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นจ่าฝูงสูงมากนะคะ ทุกคนสูงมากก็คืออาจจะแบบมีความดื้อมีความแบบพลังเยอะมากๆเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยจะเหมาะกับการเอาไปฝึกนะคะเขาก็จะมีพลังงานนะคะ พร้อมที่จะฝึกอยู่ตลอดเวลานี่นะคะ ก็จะเป็นข้อดีของกลุ่มนี้นั่นเองค่ะ อนาคตเนี่ยเราก็จะต้องมีเวลาให้เขาด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นกลุ่มที่ดื้อมากๆด้วยนะคะ ถ้าเรายิ่งไม่มีเวลายิ่งเลี้ยงไม่เป็นคือพังแน่นอนนะคะ กลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มสุดท้ายเลยนะคะ ที่ฝนอยากแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราเอามาเลี้ยงเล่นเลี้ยงในบ้านนะคะ ไม่ต้องการแบบพลังงานเยอะมาก แล้วก็ไม่อยากได้น้องหมาขี้กลัวนะคะควรที่จะเลือกกลุ่มสามนั่นเองค่ะสุนัขที่ไม่ได้เข้าหาเราตั้งแต่แรก แล้วก็ไม่ได้แกล้งเพื่อนแล้วก็ไม่ได้ถูกเพื่อนแกล้งแต่อาจจะนั่งมองเรานิ่งๆเออเป็นกลุ่มที่แบบกลางๆ พลังงานกลางๆนะคะ ดูมีสมาธิดูจ้องดูมองตาอะไรแบบเนี้ยเออฝนอยากให้เลือกกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่น่าเอามาเลี้ยงในบ้านที่สุดนะคะ ถ้าเราไม่ได้แบบเอาไปฝึกใช้งานอะไรนะ ก็เลือกกลุ่มนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้นิสัยดีนะคะ ประเภทนี้เขาจะเป็นน้องหมาที่พร้อมที่จะเปิดรับเรานะคะ เขาจะเชื่อฟังเรามากที่สุด ในส่วนของการดูเรื่องโรคเนี่ยฝนแนะนำว่าให้ดูตรงที่ตาเยอะมากหรือเปล่า มีขี้มูกหรือเปล่า มีน้ำมูกเยอะไหมนะคะ ถ้าบางตัวจมูกหนาๆเป็นเกล็ดเนี่ย หรืออุ้งเท้าหนาๆเนี่ย ก็ไม่ควรจะเลือกนะคะ ถ้าเราอยากได้สุนัขที่ดีเลยนะ แข็งแรงแล้วก็โครงสร้างใช่ตรงปกนะคะ แล้วก็นิสัยดี ถ้าซื้อที่ฟาร์มเนี่ยฝนว่าเรื่องโรคเรื่องอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยติดมาเท่าไหร่เนาะ มาถึงบ้านแล้วเนี่ยต้องวัคซีนให้ครบ แล้วก็ถ้าน้องยังวัคซีนไม่ครบนะคะฝนไม่แนะนำให้พาไปไหนเลย แม้กระทั่งพามาฝากนะคะ ที่ฝนเนี่ยฝนจะไม่รับเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบไอ้นี่นะ คือน้องเนี่ยยังภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงนะคะ ไม่เหมาะเลยที่จะมาลงสนามหญ้าหรือว่าแบบไปที่นู่นที่นี่ ถึงเราจะไปคลินิกเนี่ยเราก็ใส่ตะกร้าใส่บล็อกไปนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ ใครที่อยากให้ทำเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็อยากให้ฝนมาเล่าประสบการณ์เรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ กดติดตามกด subscribe เอาไว้ได้เลยนะคะ บาย